สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ZackyLive กระตุกต่อมคิดชีวิตแง่บวกนะครับ พบกับผมเทรนเนอร์แซ็กกี้นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ แปด นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเรียนรู้ครับผม ผมเคยพูดไปแล้วนะในตอนก่อนๆหน้านี้นะ เรื่องของการตั้งเป้าหมาย แล้วก็ลงรายละเอียดนะครับ เพื่อความสำเร็จของคุณเองนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือเรื่องของการเรียนรู้ครับผม คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะฮะ การเรียนรู้ในที่นี้ไม่ใช่ว่า เอ่อ การเรียนที่คุณเรียนอยู่แล้วปกตินะฮะ หรือว่าบางคนบอกว่าฉันจบปริญญาตรีมาแล้ว ฉันต้องเรียนอะไรอีกเนี่ย ฉันขี้เกียจแล้วนะ คนละเรื่องกันนะครับ การเรียนรู้นี้คือการเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ เรียนรู้จากสิ่งที่คุณสนใจจริงๆที่จะทำมันนะครับ อย่างเช่น ถ้าคุณอยากเป็นพ่อครัว คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำอาหาร ถูกไหมครับ ถ้าคุณอยากที่จะเอ่อเป็นนักธุรกิจ คุณก็ต้องเรียนรู้ประสบการณ์จากนักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จ หรือว่าคนที่ทำมาก่อนหน้าคุณนะครับ ก็นี่แหละคือตัวอย่างของการเรียนรู้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ย เอ่อตั้งใจแล้วก็ วางเป้าหมายนะฮะ จัดเวลานะครับ เพื่อการเรียนรู้ของคุณเองด้วย เพราะการเรียนรู้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่คุณจะสามารถหาข้อมูลต่างๆ มาช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเดินไปบนเส้นทางของความฝันของคุณ บนเส้นทางของเป้าหมายของคุณได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำให้ความฝันของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะครับ ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งประสบความสำเร็จได้รวดเร็วมากเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นครับ อย่าลืมนะครับ แบ่งเวลาให้กับการเรียนรู้ของคุณเองด้วย ที่สำคัญ ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ และคลิปต่างๆได้ ตามลิงก์นี้เลยนะครับ